เศษหนึ่งร้อยเจ็ดสิบส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สตรีศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์สารพัดอย่างเล่มสองแรงเอเซที่ได้เข้าพบกับหัวหน้าคณะเวทแห่งราชสำนักได้รับการประเมินว่าเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์จึงได้เข้าพบพระราชา เธอจึงเริ่มเรียนรู้และปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสตรีศักดิ์สิทธิ์ทั้งเวทมนต์มารยาทและตลอดจนการออกปราบมอนสเตอร์ เนื้อเรื่องในเล่มนี้จะตรงกับแอนิเมชันตอนที่ ห้าถึงเก้า ที่นางเอกของเรื่องจะเริ่มรับรู้ถึงฐานะสตรีศักดิ์สิทธิ์ของตนเองไปจนถึงเหตุการณ์ที่ไอระจะค้นพบยังเส้นทางของเธอที่ไม่ได้เป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์อีก โดยรวมแล้วตั้งแต่ดูแอนิเมชันถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวของนางเอกและไอระแทบจะไม่แตกต่างกันเลย คือทั้งสองจะตกอยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่อทั้งหลายเหมือนกับนางเอกของเกมจีบหนุ่ม เหมือนกับจะเอาชายหนุ่มหล่อมาล่อลวงยังหญิงสาวทั้งสองเพียงแต่จุดที่แตกต่างกันก็คือเหล่าชายหนุ่มรอบๆตัวนางเอกกับไม่มีใครมีคู่มั่น ทั้งๆที่หล่อและอายุเยอะกว่าน่าจะแต่งงานกันไปแล้วก็ตาม มันจึงทำให้ตรงจุดนี้นางเอกในสายตาคนอื่นจึงดูโชคดีกว่าไอระ เนื้อเรื่องยังคงสนุกอ่านได้เพลินๆอ่านได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนักมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับเซ นางเอกที่ถูกอัญเชิญมาได้เข้าพบยังยูริหัวหน้าคณะเวทแห่งราชสำนักแม้การประเมินจะไม่เป็นผลอย่างที่ต้องการเพราะการประเมินถูกขัดขวางด้วยเลเวลที่สูงกว่าของเซแต่ยูริที่ให้เซลองใช้เวทฮิล เวทรักษากับสังเกตได้ว่าเวทศักดิ์สิทธิ์ของเธอมีบางสิ่งบางอย่างแปลกประหลาดไปกว่าคนอื่นคือมีประกายสีทองจึงมั่นใจว่าเธอคือสตรีศักดิ์สิทธิ์ยูริจึงไปรายงานให้พระราชาทราบ เมื่อพระราชารู้จึงให้เซเข้าวังเพื่อขออภัยที่ถูกคายเจ้าชายอันดับหนึ่งที่เป็นหัวหน้าพิธีอัญเชิญสตรีศักดิ์สิทธิ์ละเลยเธอไปโดยมีอัลเบิร์ตหัวหน้ากองอัศวินที่สามพระเอก ได้อาสามารับพาเธอไปพบยังพระราชาพอได้พบพระราชาพระราชาต้องการที่จะประทานที่ดินและยศเพื่อเป็นการขออภัยแต่เซปฏิเสธกับเลือกที่จะขอเข้าไปอ่านหนังสือยังห้องสมุดต้องห้าม ตลอดจนขอเรียนรู้เวทมนต์และเรื่องราวต่างๆแทนพระราชาจึงอนุญาตยูริที่สนใจยังเวทมนต์ของเซจึงได้มาเป็นอาจารย์สอนเวทมนต์ให้กับเธอท่ามกลางความไม่สบอารมณ์นิดๆของเอียฮาร์ด พี่ชายของอัลเบิร์ตรองหัวหน้าคณะเวทแห่งราชสำนักที่กลัวเขาจะก่อเรื่องยุ่งยากอะไรให้กับเซยูริได้สอนให้เซรู้จักพื้นฐานและใช้เวทมนต์ให้รวดเร็วยิ่งขึ้นโดยจะให้เธอใช้เวทมนต์ได้รวดเร็วเท่ากับเขา เซที่ต้องการเก่งขึ้นจึงไปฝึกพิเศษเพิ่มนอกเวลาเรียน เธอได้ไปขอทำการรักษายังอัศวินที่กองอัศวินที่สามที่เกิดบาดแผลในระหว่างฝึกซ้อม ก่อนที่จะเจออัลเบิร์ตแซวระหว่างพาไปยังห้องซ้อมของอัศวินทำเอาเซ่ที่อายต้องงอนนิดๆต่อมาเมื่อถึงชั่วโมงเรียนมารยาทสำหรับเข้าสังคม เซที่เรียนเต้นรำก็ได้อัลเบิร์ตมาช่วยเป็นคู่ซ้อมเต้นให้ ก่อนที่เธอจะได้รับจดหมายเชิญดื่มน้ำชาจากคุณหนูตระกูลมาควิสแอชลีย์ที่เป็นคู่มั่นของคาย เป็นการบ้านของอาจารย์ให้เธอไปร่วมงานเลี้ยงน้ำชานี้ สร้างความสงสัยให้กับเซเป็นอย่างยิ่งว่า เธอไปรู้จักอีกฝ่ายเมื่อไหร่ ก่อนที่จะได้พบว่าคุณหนูตระกูลมาควิสแอชลีย์คือลิสหรือเอลิซาเบธเพื่อนที่เธอพบในห้องสมุดนั่นเอง จึงทำให้เซและลิสนั่งดื่มน้ำชาคุยกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่เธอจะโดนลิสหลอกถามจนรู้ว่าเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ทางด้านของไอระเด็กสาวอีกคนที่ถูกอัญเชิญมาในพิธีอัญเชิญสตรีศักดิ์สิทธิ์เธอที่โดดเดี่ยวและไร้ที่พึ่งจึงได้แต่พึ่งพิงยังคายกับผู้ติดตามของเขา จนทำให้บรรดาคู่มั่นของผู้ติดตามและหญิงสาวมากมายไม่พอใจ ลิสจึงพยายามจะเข้าไปพูดคุยเพื่อช่วยเหลือ แต่คายที่โผล่มากับพาตัวไอระไปโดยไม่สนใจอะไร ทางด้านของเซที่เรียนเวทมนต์กลับยูริเกิดความสงสัยถึงโพชั่นที่เธอทำ ทำไมมีประสิทธิภาพดีกว่าของคนอื่นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอพูดคุยจึงทำให้รับรู้ว่าในสมุนไพรก็มีพลังเวทเหมือนกัน เซจึงคิดที่จะถ่ายทอดพลังเวทลงไปในสมุนไพรดู ในตอนแรกเธอทดลองถึงวิธีต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะถ่ายทอดพลังเวทลงไปในน้ำ ดินหรือแม้แต่สมุนไพรก็ไม่เป็นผล ก่อนที่คืนหนึ่งเธอจะนอนไม่หลับแล้วเดินออกไปยังสวนด้านนอก เมื่อมองดูดวงจันทร์แล้วทำให้ฉุกใจคิดถึงเหล่าผู้คนมากมายที่อยู่รายล้อมตัวเธอที่นี่ ทำให้เธอสามารถลืมเลือนยังความเศร้าจากการจากบ้าน ประเทศญี่ปุ่น มาได้จนทำให้ร่างกายเธอมีประกายสีทองของพลังเวทขึ้น เซจึงสวดอ้อนวอนแล้วมอบพลังให้กับสมุนไพร ก่อนที่จะทำให้สมุนไพรเจริญงอกงามพร้อมทั้งมีพลังเวทเพิ่มขึ้น จนใครๆที่นำไปทำโพชั่นสามารถได้โพชั่นที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสมุนไพรปกติ แต่ถ้าตัวเธอทำเองจะเพิ่มขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยูริที่ทราบจึงมาถามด้วยความสงสัย แต่เซก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันเพราะมันเป็นความบังเอิญ จะใช้อีกครั้งก็ไม่ได้แล้ว ต่อมามีคำขอร้องให้ต้องไปปราบมอนสเตอร์ที่ป่าตะวันตกเซจึงต้องออกเดินทางไปกับกองอัศวินที่สองและที่สามโดยมีอัลเบิร์ตรับหน้าที่มาดูแลเธอแต่ยูริที่สนใจยังตัวเซและการปราบมอนสเตอร์ก็ได้ตามมาด้วยอีกคนในการเข้าป่าในช่วงต้นๆจะไม่พบมอนสเตอร์ที่อ่อนแอจึงสร้างความสงสัยให้กลับอัลเบิร์ตและยูริก่อนที่ทั้งสองพอจะเดายังสาเหตุได้แต่พอเข้าไปลึกๆต่อไปอีกก็จะพบกับมอนสเตอร์ระดับกลางเมื่อสามารถจัดการพวกมันได้แล้วเข้าไปยังส่วนลึกต่อไปก็ได้พบยังบึงดำที่ก่อกำเนิดมอนสเตอร์ขึ้นมามากมายจึงทำให้ทุกคนโดนมอนสเตอร์ล้อมไว้ทุกทิศทุกทางจนต้องต่อสู้อย่างยากลำบากเซที่โดนมอนสเตอร์เข้ามาจะทำร้ายกับโชคดีได้ยังเวทน้ำแข็งจากที่ติดผมที่อัลเบิร์ตได้มอบไว้ให้ช่วยป้องกันก่อนที่ยูริจะเข้ามาจัดการยังมอนสเตอร์ตัวนั้นให้แต่อัลเบิร์ตในขณะที่กำลังต่อสู้เพื่อป้องกันยังเซกับโดนยังหมาป่าที่เป็นเงาดำพุ่งเข้าโจมตีโดยที่ไม่สามารถป้องกันได้เซที่เห็นจึงตกใจปลดปล่อยพลังเวทของสตรีศักดิ์สิทธิ์ออกมาละอองสีทองของพลังเวทถึงกับชำระล้างเงาดำของมอนสเตอร์ทุกตัวที่สัมผัสและยังชำระล้างบึงดำที่เป็นแหล่งกำเนิดของมอนสเตอร์ให้หายไปด้วยทำให้ทุกคนถึงกับเชื่อว่าเธอคือสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงพอกลับมาถึงวังเซกับได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างออกไปจากเดิมทุกคนเคารพเธอราวกับเป็นบุคคลสำคัญจนเซอดที่จะลำบากใจไม่ได้แต่ในระหว่างที่เดินในวังเธอก็ได้ยินเสียงของชายหนุ่มและหญิงสาวคู่หนึ่งทะเลาะกันเมื่อเดินไปดูจึงพบว่าเป็นไคและลิสที่กำลังทะเลาะกันเรื่องของไอระอยู่พอไคหันมาพบยังเซถึงกับเข้ามาหาเรื่องหมายจะลงมือแล้วบอกว่าเธอคือสตรีศักดิ์สิทธิ์ตัวปลอมแต่ยังโชคดีที่อัลเบิร์ตได้เข้ามาช่วยขวางไว้ทันก่อนที่พระราชาจะปรากฏตัวออกมาหาไคที่เสียมารยาทต่อเซที่เป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์แล้วพายังตัวของไคลิสและไอระไปหลังจากจบเรื่องราวคายและผู้ติดตามโดนกักตัวจนเรียนจบลิสจึงรับหน้าที่ดูแลไอระแทนเรนองค์ชายอันดับสองที่รับผิดชอบเรื่องของไอระแทนคายแต่ลิสที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันจึงเหมาะสมกว่าจึงทำให้ลิสและไอระสนิทจนกลายเป็นเพื่อนกันลิสยังช่วยไอระปรับความเข้าใจผิดกับสาวสาวคนอื่นก่อนที่จะเชิญเซมานั่งดื่มน้ำชากันโดยหลังพูดคุยไอระวางแผนหลังจากเรียนจบจะเข้ามาทำงานที่คณะเวทแห่งราชสำนักส่วนเซกับต้องเตรียมตัวเดินทางไปยังชนบทเพื่อปราบมอนสเตอร์